สำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาเลื่อยวงเดือนไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานช่างงาน DIY สักตัวหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเลื่อยวงเดือนของ Osuka อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเลื่อยวงเดือนขนาด 5 นิ้ว ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ สามารถใช้ในงานช่างงาน DIY ของเราได้นะครับ อีกอย่างเนี่ยราคาตัวนี้ไม่แพงด้วยนะครับ อยู่ประมาณตัวเปล่าประมาณสัก 1,500 บาทนะครับ รวมแบตเตอรี่ด้วยพร้อมใช้งานเลยผม ดูแล้วนะอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 นะครับ ดังนั้นท่านใดจะ ต้องการใช้งานเดี๋ยวเราลองมาดูรีวิวตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเลื่อยวงเดือนนะครับ ขนาด 5 นิ้วของ Osuka นะครับ รุ่นของเขาก็คือ OCS 826N นะครับ N ก็คือตัวเปล่าไม่มีแบตเตอรี่นะครับในกล่องนี้ แต่เราสามารถใช้แบตเตอรี่ร่วมกับเครื่องมือช่างของ Osuka ได้ ถ้าใครมีเครื่องมือช่าง Osuka อยู่แล้วนะครับ เอาแบตเตอรี่ใช้ร่วมกันได้ หรือใครจะซื้อแบตเตอรี่เนี่ยก็ สามารถที่จะซื้อเป็นแบบเซตที่เขามีแบตเตอรี่พร้อมมาให้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันนะครับ ตัวนี้เขาบอกตัดง่ายนะครับ แรงด้วยมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านนะครับ ปลอดภัยมีกาดครอบใบแบบ 100% มาให้นะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาเพียง 2 กิโลกรัมนะครับ สามารถใช้งานมือเดียวได้นะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ลักษณะตัวเครื่องนะครับส่วนตัวนี้นะครับมีความเร็วรอบอยู่ที่ 6,500 รอบนะครับ และอย่างข้อดีตัวนี้คือสามารถปรับความเร็วรอบเนี่ยได้ถึง 3 ระดับเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเลื่อยวงเดือนส่วนใหญ่ผม ไม่ค่อยเจอนะครับที่สามารถปรับความเร็วรอบได้ ส่วนใหญ่ก็จะมีความเร็วรอบเดียวนะครับ ก็คือเป็นความเร็วรอบแบบเต็ม speed ของเขาเลยนะครับ แต่เนี้ยเราสามารถปรับความเร็วรอบได้ถึง 3 ระดับนะ เครื่องมือของ Osuka นะครับรับประกันสินค้าให้นะครับ 6 เดือนนะครับ สามารถที่จะสแกน QR code เพื่อ รับประกันสินค้าได้ หรือว่าจะสแกนดูวิธีการใช้งานเครื่องมือก็ดูได้ที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกล่องกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือนะครับ การใช้งานใบรับประกันมีใบตัดมาให้ตัวนี้เป็นใบตัดไม้นะครับนี่ใบตัดไม้ขนาด 5 นิ้ว 1 ใบนะครับ มีประแจต่างๆมาให้นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่มีระบบล็อกใบตอนเปลี่ยนนะครับ เราต้องใช้ประแจ 2 ตัวในการขันเปลี่ยนครับล็อก 1 อันแล้วก็ขันตัวน็อตเนี่ยออก 1 อันนะลักษณะตัวเลื่อยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ การจับก็จับแบบนี้นะครับ สามารถที่จะปรับความลึกในการกินได้นะครับ ขึ้นลงนะก็บิดที่ตัวหมุนตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้การปรับองศาก็ปรับที่นี่นะครับ สามารถปรับองศาได้ถึง 45 องศา นี่นะครับการปรับองศา ข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ตัวนี้เขามีที่ล็อกกาดบางใบมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเราจะทำการเปลี่ยนใบนะครับ เราสามารถที่จะดึงขึ้นมา แล้วก็ล็อก ตัวกาดไว้แบบนี้นะ โดยที่กาดจะไม่มาขวางเวลาเราจะเปลี่ยนใบนะครับ สวิตช์การใช้งานนะครับอยู่ที่นี่นะครับ ตรงนี้นะครับปุ่มแดงๆตรงนี้นะครับ แต่ไม่สามารถกดได้เลย เราต้องกดปุ่ม safety ตรงนี้ก่อนเพื่อกดสวิตช์นะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่ปรับความเร็วรอบมาให้นะครับ ซึ่งสามารถปรับได้ถึง 3 ความเร็วรอบ เรามาดูการใช้งานกันเลยนะครับ เสียบแบตเตอรี่เข้าไป ก็สามารถกด safety แล้วก็ กดใช้งานเครื่องได้เลยนะครับสามารถปรับความเร็วรอบได้นะครับที่นี่นะการใส่ใบนะครับแนะนำว่าให้ทำการปรับนะครับตัวเพจ หรือว่าตัวฐานของเขาเนี่ยลงให้สุดเลยนะครับหรือว่าปรับตัวเครื่องเนี่ยขึ้นให้สุดแล้วก็ล็อก นะครับล็อกไว้นะครับจากนั้นเราจะต้องใช้ประแจ2ตัวนะครับก็คือตัวประแจตัวนี้เข้าไปล็อกก่อนนะครับเอาประแจตัวนี้เข้าไปล็อกก่อนนะครับจากนั้นใช้หกเหลี่ยมตัวนี้นะครับหมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับเพื่อเอาน็อตออกนี่นะครับ ก็จะสามารถหมุนเอาน็อตออกได้ จากนั้นนะครับให้เราใส่ใบเข้าไปได้เลยนะครับทีนี้การใส่ใบต้องดูทิศทางด้วยนะครับเขาบอกเครื่องเนี่ยของเราหมุนมาฝั่งนี้ดังนั้นใบของเรานะครับก็ต้อง ให้คมของฟันใบนะหรือทิศทางของตัวคมใบเลื่อยนะครับไปทิศทางเดียวกันนะก็ใส่ไปลักษณะแบบนี้เลยนะครับวิธีการใส่ก็ให้สวมจากตรงนี้นะครับเข้าไป สามารถใส่เข้าไปได้เลยแล้วก็เอาแหวนล็อกนะครับครับแล้วก็ใช้น็อต ขันกลับเข้าไป เหมือนเดิมนะครับการล็อกใบก็ให้เอาตัวประแจตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เอาหกเหลี่ยมเข้าไปขันนะครับ เท่านี้เองนะครับเสร็จเรียบร้อยนะก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับ จากนั้นเราก็กดนะครับตัวกาดบางใบ ลงมาได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับความลึกในการใช้งานที่เราต้องการนะครับ เสียบแบตเตอรี่เราสามารถใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะครับแบตเตอรี่แนะนำว่าให้ใช้เป็นขนาด 4 แอมป์ขึ้นไปนะครับ ในการใช้งานเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงตัวเครื่องกันนะครับอันนี้ speed ที่1นะครับความเร็ว 3,500 รอบ speed ที่2ความเร็ว 4,500 รอบนะครับ speed ที่3ความเร็ว 6,500 รอบอันนี้เร็วที่สุดนะครับ ในส่วนของวัสดุนะตรงนี้นะครับเป็น ลักษณะของเหล็กหล่อเลยนะครับคือเป็นโลหะนะแข็งแรงนะครับตรงนี้ก็เป็นเหล็กเป็นโลหะเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวกาดบางใบเนี่ยก็เป็นโลหะนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับ ส่วนตัวเครื่องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของยางนะสีเทาๆนะครับแล้วก็สีดำเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานตัวเครื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบตัดกับตัวไม้เป็นไม้สนนะครับซึ่งเป็นไม้ที่ผมใช้ในงาน DIY ประจำเลยนะอันนี้หนาสักประมาณ2เซนได้นะครับประมาณ2เซน เราก็ปรับนะครับความลึกให้ได้นะให้ได้มากกว่า2เซนสักประมาณ1เซนนะครับเราก็ปรับสักประมาณ3เซนนะซึ่งตัวนี้เราสามารถปรับได้ลึกสุดเนี่ยประมาณ4เซนนะครับ ตัดได้ลึกสุดคือ4เซนโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะเดี๋ยวนี้ผมจะตัดแบบแนวตั้งฉากเลยนะครับก็อ้างอิงจากตัวฉากตัวนี้เลย ต้องบอกว่าตัดได้นิ่มๆเลยนะครับ อันนี้ผมใช้ speed สูงสุดนะคือ 6,500 รอบก็คือ speed ที่ 3 ของเขานะครับ นี่นะครับหน้าตัดที่ได้นะจะให้ดูนะครับได้ฉากไหมนี่นะครับก็ถือว่าโอเคเลยได้ฉากเลยนะ
สำหรับการใช้งานเลื่อยวงเดือนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราจะใช้กับงานไม้เป็นหลักเลยนะครับซึ่งเลื่อยวงเดือนตัวนี้เราสามารถใช้ในงานไม้ไม่ว่าจะเป็นงานไม้เกี่ยวกับ DIY นะครับหรือว่าจะเป็นงานไม้เกี่ยวกับงานช่างเนี่ยผมว่าสามารถใช้งานได้ตัวอย่างอันนี้ก็เป็น ไม้สนนะครับซึ่งเป็นไม้เสาเนี่ยหน้ากว้างอยู่ประมาณ3นิ้วนะครับก็สามารถตัด2ครั้งเนี่ยได้ขาดซึ่งแต่ละครั้งก็คือตัดแบบเต็มความลึกของตัวใบเขาเลยนะครับก็ซึ่งสามารถตัดได้นะเครื่องไม่มีตัดไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็จะใช้ในเรื่องของการตัดแบ่งแผ่นไม้ลักษณะแบบนี้อย่างนี้เป็นไม้อัดหนา15มิลนะครับ ก็จะเห็นว่าสามารถตัดได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ก็ถือว่าความแรงของเครื่องเนี่ยถือว่าเพียงพอนะสำหรับการใช้งานหน้างานลักษณะเกี่ยวกับงานไม้แบบนี้นะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูการทดสอบกับตัวไม้จริงหรือว่าไม้เนื้อแข็งบ้างซึ่งตัวนี้เป็นไม้ยางนะที่ผมทิ้งตากแดดไว้จนแห้งแล้วนะครับซึ่งตัวนี้จะมีความแข็งอย่างมากนะครับ โดยไม้ตัวนี้จะมีความหนาอยู่สักประมาณ1นิ้วนะครับหรือประมาณ 2.5 เซนนะครับ จะเห็นว่าสามารถตัดได้นะอันนี้ผมปรับความลึกไม่เพียงพอนะครับเดี๋ยวผมปรับความลึกใหม่แล้วก็ลองตัดให้ดูนะครับ ซึ่งจากที่ผมได้ลองทดสอบดูก็สามารถตัดได้นะครับแต่ความเร็วในการที่เราใช้ในการตัดนะครับไม่ควรที่จะเร็วเกินไปนะครับไม่ใช่ว่าดันแบบพรวดเลยเหมือนเลื่อยวงเดือนขนาด7นิ้วหรือว่าเลื่อยวงเดือนตัวใหญ่ๆนะครับอันนี้เราต้องค่อยๆเดินตัวเลื่อยนิดนึงนะอันนี้ผมไม่กด speed ตัวคลิปนะครับนี่ครับความเร็วน่าจะต้องประมาณนี้ ก็สามารถตัดได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งผมเนี่ยมีการลองดันแบบเร็วๆเหมือนการใช้พวกเลื่อยวงเดือนขนาด7นิ้วหรือว่าตัวใหญ่ๆดูนะครับตัวเครื่องเนี่ยจะมีการตัดการทำงานของมอเตอร์อยู่นะครับเพราะว่ามันจะป้องกันนะครับไม่ให้ตัวมอเตอร์เนี่ยเกิดอาการไหม้นะเพราะว่าบางทีเราไปดันเร็วๆเนี่ยโหลดที่มันเกิดกับมอเตอร์มันจะเยอะหรือว่าจะสูงเกินไปนะครับดังนั้นใช้งานกับงานไม้ผมบอกเลยว่าสามารถใช้ได้นะครับเป็นงานช่างงาน DIY ทั่วไปนะครับผมก็เลยมาทดสอบกับเป็นอีกใบหนึ่งตัวนี้เป็นใบตัดเพชรขนาด5นิ้วที่ผมเคยใช้งานเป็นประจำส่วนใหญ่จะใช้กับตัวลูกหมูนะครับ ใส่ใบตัดเพชรแล้วก็ตัดวัสดุต่างๆอันนี้ผมเอามาทดสอบให้ดูก็คือเป็นอีกหนึ่งหน้างานที่ผมใช้ใบนี้บ่อยผมก็เลยเอามาใส่ตัวเลื่อยวงเดือนตัวนี้แล้วตัดให้ดูนะครับอย่างตัวนี้เป็นไม้ฝาหนาอยู่ประมาณ8มิลนะเป็นไม้ฝาไฟเบอร์ซีเมนต์แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับหรือใครจะเอาไปตัดอย่างเช่นฝ้าสมาร์ทบอร์ดนะครับหรือจะเป็นแผ่นผนังสมาร์ทบอร์ดนะหนาอยู่ประมาณไม่เกิน10มิลเนี่ยผมว่าตัวนี้สามารถช่วยตัดได้อย่างสบายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในตัวอิฐมวลเบานะครับ ซึ่งงานก่ออิฐมวลเบาเนี่ยก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เราต้องมีการตัดตัวอิฐนะครับ อันนี้ผมก็ปรับความลึกแบบสูงสุดที่ 4 เซนของเขานะครับ สามารถตัดอิฐมวลเบาได้เลย นะครับเราก็จะพลิกมาตัดอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ แต่นี่ผมพลิกมาแล้วมันหักเลยนะครับ ผมก็เลยมาลองตัดให้ดูแบบเป็นแนวยาวนะครับ สมมติว่าเราต้องการจะฝังตัวท่อน้ำนะครับ หรือว่าท่อไฟในตัว อิฐมวลเบาแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้เลื่อยตัวนี้ไล่ตัดได้นะครับเห็นว่าเขาก็สามารถที่จะตัด ลักษณะของวัสดุที่เป็นอิฐมวลเบาเนี่ยแบบนี้ได้นะครับ ไม่มีการ หยุดของตัวเครื่องนะครับ แสดงว่าตัวมอเตอร์เนี่ยถือว่าแรงพอใช้ได้เลยนะครับผม ดังนั้นท่านใดจะนำไปใช้งานประมาณนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ได้หนักมากแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเลื่อยวงเดือนขนาด 5 นิ้วของ Osuka ตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับ สุดท้ายเลยนะครับผมมาทดสอบกับตัว วัสดุที่เป็นตัวอิฐตัวหนอน ซึ่งตัวนี้จะเป็น วัสดุที่มีความแข็งอยู่พอสมควรเลยนะครับ แล้วผมก็ตัดแบบเต็มความลึกของเขานะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าสามารถตัดได้เลยนะครับ ดังนั้นนะท่านใดมองหาตัวเลื่อยวงเดือนไว้ใช้งานช่างงาน DIY ที่บ้านอยู่นะครับ ของ Osuka ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี แถมราคาของเขานะครับคือไม่แพงนะครับ ตัวเปล่าก็แค่อยู่ประมาณสักพันกว่าๆนะ 1,500 1,600 อะไรประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับร้านด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ารวมแบตเตอรี่ด้วยก็ไม่เกิน 2,000 หรือว่า 2,000 หน่อยๆนะครับ ก็ลองดูข้อมูลในการเลือกใช้ได้ ส่วนท่านใดจะ ซื้อมาใช้งานก็ลองดูในข้อมูลที่ผมจะแนบไว้ให้ในใต้คลิปนี้หรือว่าในคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ